อ่านสคริปต์ก่อนก่อนจะ dance น่ะ
อ๋อยังไม่แดนนะครับลืมสคริปต์ครับ
ก่อนจะ dance ต้องหนึ่งผลงานเพลงนี้ก่อน
จะบอกนะว่าคุณจะร้องฮักอ้ายได้บอกเหรอ
ฮักดิบอฮักเจ้าดิบอฮักดิบอฮักเจ้าดิบอฮักดิบอฮักเจ้าดิบอ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไร อะไรผมทำไม่ถูกเหรอไหนคุณลองทำสิมาดูสิ
ไป
นิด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 
ไม่คือแกปเปอร์เขาวางมาตรฐานไว้สูงมากแล้วไง แล้วถ้าผมทำร้องเหมือนเดิมมาตรฐานผมจะอยู่ตรงนี้
เฮ้ย คุณไม่ใช่ cover นะคุณคือต้นฉบับ ไหนคุณลองสิดนตรีมา
มักได้โบมักเจ้าได้โบมักได้โบมักเจ้าได้โบมักได้โบมักเจ้าได้โบ
โอเคโอเคมานั่งมายืนก่อนเชื่อแล้วว่าแกปเปอร์ทำมาตรฐานไว้สูง
แกปเปอร์มันทำอุบาทไง แล้ว ผมจริงๆที่ผมร้องไว้นะมักได้โบมักเจ้าธรรมดานะแกปเปอร์ แล้วดูมันทำผมเลยย้อนกลับไปดูเฮ้ย กูอุบาทขนาดนั้นเหรอวะ
แกปเปอร์ก็ ถือว่าสร้างสีสันนิดนึง
ใช่ก็วันนี้ดีใจครับที่ได้มา จังหวัดบุรีรัมย์
ใช่ครับ
คือ ผมก็มีเลือดเนื้อเชื้อไขทางบุรีรัมย์นะแม่ผมเป็นคนบุรีรัมย์
เฮ้ยเหรอ
ครับ
เป็นคนอำเภออะไร
อำเภอพระพาชัยหรือเปล่าวะอำเภอพระพาชัย ใช่ไหม คือลืมอำเภอแม่กูอยู่แล้วคราวนี้ อำเภอพระพาชัย บ้านสะเดาหรือเปล่าวะใช่
อยู่หมู่อะไร
โอ๊ย
อะไร
แล้วพูดไป กูพูดผิดเขาเนี่ยป้ากูก็ว่าเขาเนี่ย
เอา แล้วอยู่ซอยไหน
โอ้ คือ บ้านสะเดานั่นแหละ
อ๋อแล้วบ้านเลขที่เท่าไหร่
โอ้ยไป ผมขอร้องแหละถ้ารักผมอย่าทำแบบนี้
เอาเลย ผมถามไปจนหมดแล้วคุณยังไม่ตอบเลยเนี่ย
ไม่เอาบ้านสะเดาพอแล้ววันนี้พี่ผมก็มาด้วยนะผมอายเขา พี่กูตรงไหนวะนี่ไง
โอ้ยอยู่ทางนู้น
ใช่ไหมใช่ไหมใช่หรือเปล่าวะ ใช่หรือเปล่าวะอ๋อ
ถ้าท่าทางมันไม่ใช่แล้ว
แน่ พี่สาวผมที่คือไปหาผมพี่ FC บางคนไม่รู้ไงไปหาผมไปถ่ายรูปทั่วโลกนะมึงเนาะ
เอาไปจังไหน
ฮะ
เป็นจังไหน
คิดว่าเป็นเด็กนุกธนดลแล้ว คิดว่าเป็นเด็กนุกธนดลแล้วถ่ายรูปลงมานั่น
เป็นเหมือนผมเลย ใก
เหรอ
ล้ ผมใกล้ใครก็ไม่ได้ เหมือนเป็นชู้กับเขาไปหมด
เอ้า เดี๋ยวนะทุกคน เขาใกล้ใครไม่ได้เหมือนเป็นชู้คนอื่นไปหมดก็แสดงว่าเขาก็มีแฟนแล้วสิ
ไม่ใช่ เหมือนเป็นชู้กับแฟนของเขา
เอาเหรอก็คุณก็เหมือนผมแหละเราใกล้ใครไม่ได้เราอยู่ด้วยกันสองคนแหละดีแล้ว เราใกล้ใครไม่ได้หรอก
อ๋อ อ๋อ
คือปัจจุบันเนี้ยผมถ่ายรูปกับพี่ FC คนสวยๆมาปั๊บผมจะยุงทีเลย
เอาเป็นหยัง
เอาเลย ผมไม่กล้ามองหน้าคนสวยตัวเนี้ย
คืออายความสวยของพี่เขา
ไม่ได้อาย นุกธนดลปั๊บก้มกับคนสวยมากนะปั๊บครับพี่แชะนุกธนดลไม่น่ารักนะมองคนสวยอีกแล้ว กลัวดราม่าไงคือแต่ถ้าเป็นคุณอ่ะผมสามารถจ้องได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะ
มา เดี๋ยวเราไปส่งต่อผลงานเพลงช้าๆซิงเกิลแรกจากปายดีกว่าครับ
ครับ